อ่ะ นี่คือ ขั้นตอนของการทำนกสับรุ่นที่ 6 นะครับ ของทางร้านต้นแคปกัน เห็นไหม มันกำลังสร้างอยู่ ผลิต 1 ครั้งนะครับ จะได้ทั้งหมด 5 ตัว นกสับทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ตอนนี้ 4 แล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ยังปริ้นไม่เสร็จนะ โอ้ มองไม่เห็น ดูตัวนี้ก่อน ประมาณนี้ พอเราได้ตัวนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องมาตัด นะ แต่งนิดนึง แล้วก็เจาะด้วยนะครับผม ประมาณนี้ถึงจะได้เจ้าตัวนกสับรุ่น 6 ที่เอาไปใช้กับเจ้าตัวปืนแก๊ป เดี่ยวนะของทางร้านนะครับผม ประมาณนี้ให้ดูกันเพลินๆตอนนี้ใช้เวลาในการทำอยู่ 1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ในการทำ เห็นเวลาไหม อันนี้คือ เวลา 1 ชั่วโมง 13 นาทีแล้ว ปริ้นไปทั้งหมด 75% แล้ว นะ ตอนนี้ หัวที่เราใช้ในการป้อนเส้นพลาสติกฉีดออกมาเนี่ย หัวมีอุณหภูมิสูงถึง 240 องศา ฐานเนี่ยอยู่ที่ 65 องศา นี่ร้อนอยู่นะ เอามือไปแตะโดนนี่ก็จะอุ่นๆแบบอุ่นเลยอะ เพราะว่ามัน 65 องศาไง นะ แต่หัวนี่คือโดนไม่ได้เลยนะเนี่ยหัวนี่โดนไม่ได้นะ เพราะว่ามันตั้งเท่าไหร่ 240 องศาเซลเซียส นี่ ไง เดี๋ยวรอมันก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ครับ